สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับผม วันนี้นะครับแอดมินพาทุกคนมาดูการฝึกซ้อมนะครับ เป็นการยืดกล้ามเนื้อนะครับ เพื่อลดการบาดเจ็บระหว่างทำการฝึกซ้อมหรือว่าทำการแข่งขันนะครับ แอดมินกำลังพูดถึงเพียวอัจฉราพรคงยศ และก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีครับ ซึ่งเธอทั้งสองคนเนี่ยได้พูดคำว่าสลัม อ้าว สลัมแปลว่าอะไรนะทุกคน ถ้าใครรู้แล้วก็เม้นบอกแอดมินด้วยนะครับ ในส่วนของลีกตุรกีนะครับ ทีมของบุ๋มบิ๋มและเพียวทีมซาราเยเบลเดียสปอร์นะครับ จะแข่งในวันที่ 30 มกราคมนี้เวลา 2 ทุ่มนะครับ เจอกับเฟเนบาเช่ โอ้โห เฟเนบาเช่เลยเหรอ นะ ไม่มีอะไรจะถอยแล้วครับ มาขนาดนี้แล้ว เฟเนก็เฟเนเถอะ สู้อย่างแน่นอนครับผม ไปดูความน่ารักความสดใสของเพียวและก็บุ๋มบิ๋มกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย
Selam. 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 Hi. Selam. Selam. Evet.